จีนกำลังเผชิญกับการระบาดครั้งใหม่ของโควิดสายพันธุ์เดลต้า ทุกคนรู้ไหมคะว่าเพียงไม่กี่สัปดาห์เนี่ยจีนเขาก็พบผู้ติดเชื้อโควิดเดลต้าหลายร้อยคนในหลายเมืองใหญ่ แล้วก็ล่าสุดนะคะเดลต้าเนี่ยก็บุกไปถึงอู่ฮั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งอู่ฮั่นเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด -19 แห่งแรกของจีนและก็ของโลก
อะไรเป็นช่องโหว่ที่ทำให้จีนกลับมาพบผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอีกครั้งในรอบ1ปีที่ผ่านมา แล้วจีนจะพลิกวิกฤตนี้ได้ยังไง ไปฟังกันค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ จีนเนี่ยเขาก็พบกับการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้าในประเทศเป็นครั้งแรกที่นครกวางโจวเมืองเอกของมณฑลกวางตุ้งค่ะ แม้ว่าในตอนนั้นนะคะจะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าจีนเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็มีความตื่นตัวในเรื่องนี้กันค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าหลายคนก็คงรู้ดีว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่กระจายเชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆค่ะ
ถามว่าตอนนั้นจีนเขารับมือกันยังไง จีนนะคะใช้มาตรการเดียวกันกับที่องค์การอนามัยโลกแนะนำค่ะ นั่นก็คือการตรวจหาเชื้อให้เร็วที่สุด ไวที่สุด แล้วก็ครอบคลุมมากที่สุด จนเกิดเป็นกวางโจวโมเดลขึ้นมา มีการปูพรมตรวจหาเชื้อโควิด -19 กันถึงระดับชุมชน แล้วก็ตรวจกันตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นฝนตก แดดออก หรือว่ากลางดึกเนี่ย ก็ยังมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะคะ ลงพื้นที่ไปเคาะประตูตามบ้าน เรียกให้ประชาชนเนี่ยไปตรวจหาเชื้อโควิด -19
นอกจากการลงพื้นที่เชิงรุกของเจ้าหน้าที่ จีนก็ยังใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเชิญชวนรณรงค์ให้คนออกมาตรวจเชื้อเชิงรุกให้มากขึ้น แล้วก็อำนวยความสะดวกโดยจัดเจ้าหน้าที่ไปตรวจให้ถึงแหล่งที่พัก นอกจากนี้แล้วนะคะทางการจีนเนี่ยเขาก็มีการสั่งห้ามการเดินทาง รวมถึงมีการห้ามเคลื่อนย้ายผู้คนกันอย่างเข้มงวดด้วยนะคะ แล้วก็เน้นการบริหารจัดการผ่าน Data Platform มีการนำเอา AI GPS QR Code รวมถึงมินิแอปพลิเคชันมาใช้ในการแจ้งให้ทราบนะคะว่าพื้นที่ไหนเนี่ยที่มีการเฝ้าระวังบ้าง แล้วก็บ่งชี้นะคะว่าใครเนี่ยสามารถเดินทางได้แค่ไหนและเดินทางได้เท่าไหร่ รวมถึงเฝ้าติดตามด้วยนะคะว่าใครเนี่ยมีการทำผิดกฎหมายหรือว่าละเมิดกฎกติกาหรือเปล่าค่ะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ จะต้องมีการกักตัว 14 วันค่ะ เรากักตัวเราออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมคะ
จีนใช้แอปพลิเคชันในการสั่งอาหารเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงกักตัว
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ส่งสินค้าไปถึงหน้าประตูแบบไร้การสัมผัสเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการระดมฉีดวัคซีนกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ โดยเฉพาะที่เมืองกวางโจวค่ะ จะเห็นได้ว่ามีจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยครอบคลุมเต็มพื้นที่ โดยจีนเขาจะใช้วัคซีนของจีนนะคะ วัคซีนหลักๆที่จีนใช้เนี่ยก็จะมีซิโนแวค ซิโนฟาร์ม หรือว่าแคนซิโน โดยจีนเขาเชื่อว่าวัคซีนของเขาเนี่ยสามารถจัดการกับเชื้อเดลต้าได้ค่ะทำให้เมืองกวางโจวสามารถสกัดการระบาดของเจ้าเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าได้อย่างอยู่หมัดภายใน 1 เดือน
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการล็อกดาวน์ทั้งเมือง แต่เน้นล็อกดาวน์เฉพาะจุด
แล้วก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว
แต่ว่าสถานการณ์จีนตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะจีนเนี่ยก็ถูกเดลต้าบุกไปในหลายพื้นที่แล้วก็หลายเมือง ล่าสุดนะคะเดลต้าก็บุกมาถึงอู่ฮั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลายคนก็คงรู้นะคะว่าอู่ฮั่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด -19 แห่งแรกของจีนและก็ของโลกค่ะการระบาดครั้งล่าสุดนี้นะคะต้องเล่าก่อนว่าเกิดจากคลัสเตอร์ที่สนามบินหนานจิงมีผู้โดยสารคนหนึ่งค่ะเดินทางมาจากกรุงมอสโกของรัสเซียนะคะแล้วก็เดินทางมาลงที่สนามบินหนานจิงปรากฏว่าเขาติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าค่ะหลังจากที่เขาลงสนามบินมาแล้วเนี่ยก็มีพนักงานทำความสะอาดไปเก็บขยะคาดว่าเขาน่าจะสัมผัสกับขยะติดเชื้อของผู้โดยสารรายนั้นที่เขาทิ้งเอาไว้ทำให้พนักงานทำความสะอาดเนี่ยติดเชื้อเดลต้าแล้วก็ลามไปติดกับพนักงานคนอื่นๆอีกด้วยและพวกเขาเหล่านี้นะคะก็เดินทางไปยังมณฑลต่างๆตอนนี้นะคะก็มีการแพร่ระบาดไปในวงกว้างอย่างน้อย 26 เมืองค่ะสื่อทางการนะคะก็ชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะที่สนามบินในเมืองหนานจิงว่าพนักงานทำความสะอาดบนเครื่องบินเนี่ยไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ดร.อักษรศรีพานิชสารอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจจีนเห็นว่าการระบาดของเชื้อเดลต้าในจีนในครั้งนี้นะคะถ้าหากว่าจะใช้กวางโจวโมเดลยับยั้งเชื้อเดลต้าอย่างเดียวเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่ค่ะส่วนถ้าจะใช้อู่ฮั่นโมเดลที่เป็นการล็อกดาวน์ทั้งเมืองเนี่ยก็คงคิดว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาแบบไม่ตรงจุดแล้วก็สร้างวิกฤตเศรษฐกิจตามมาอีกด้วยค่ะสิ่งที่จีนต้องทำนะคะคือการปูพรมตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อที่จะได้แยกตัวกักตัวคุมการระบาดจะเห็นได้ว่าจีนนะคะก็มีการปูพรมตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในประชาชนหลายล้านคนต่อวันค่ะบางคนนะคะก็ถูกตรวจมามากกว่า1ครั้งด้วยแล้วก็มีการล็อกดาวน์เฉพาะจุดอย่างเข้มข้นในหลายเมืองนะคะรวมถึงมีการตัดเส้นทางการขนส่งในบางพื้นที่ด้วยเพื่อที่จะได้ควบคุมการระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้าค่ะนอกจากนี้นะคะการระดมฉีดวัคซีนเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางหลักในการต่อสู้กับเจ้าไวรัสกลายพันธุ์ค่ะโดยเฉพาะวัคซีนชนิด mRNA นะคะตอนนี้จีนเขาปรับตัวกันแล้วนะคะจีนเขาหันมาเร่งผลิตวัคซีนชนิด mRNA กันมากขึ้นมีหลายบริษัทเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Fosun Pharma ที่ร่วมกับ BioNTech หรือว่าจะเป็นบริษัทซูโจวไอโปไบโอไซเอนร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์กองทัพจีนเนื่องจากว่าเจ้าเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้เนี่ยทำให้การฉีดวัคซีนชนิดเชื้อตาย 2 เข็มน่าจะเอาไม่อยู่ค่ะทำให้จะต้องมีการเร่งพัฒนาวัคซีนชนิด mRNA กันมากขึ้นทางการจีนถึงขั้นบอกว่าจะฉีดวัคซีนชนิด mRNA เป็น booster เข็ม 3 ให้กับประชาชนฟรีด้วยค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต้านเชื้อเจ้าไวรัสกลายพันธุ์นั่นเองค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะโมเดลของจีนในการจัดการโควิด 6 ด้านที่มีการวิเคราะห์โดยดร.อักษรศรีพานิชสารก็น่าจะเป็นคุณลักษณะเด่นของกลไกแบบจีนในการพิชิตโควิดกลายพันธุ์ได้จะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังกันค่ะ อย่างแรกนะคะจีนเขากล้าใช้ยาแรงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอย่างที่2นะคะจีนรวมศูนย์บัญชาการค่ะให้รัฐบาลกลางรวมถึงท้องถิ่นเนี่ยทำงานไปในทิศทางเดียวกันสำหรับการจัดการความเสี่ยงนะคะก็มีการจัดการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็คลายปมทีละจุดข้อ3นะคะใช้ประโยชน์ Data Driven Policy ค่ะมีการนำเอาเทคโนโลยีมาจัดการกับข้อมูลออกแบบนโยบายได้อย่างแม่นยำแล้วก็ตรงจุดค่ะ
ส่วนข้อ 4 นะคะ เน้นสร้างพลังบวก คนในจีนนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือศรัทธาในตัวของผู้นำแล้วก็กลไกของรัฐ ไม่สร้างความสับสนให้กับประชาชนค่ะ
ส่วนข้อ 5 นะคะ จีนไม่มีปัญหากลไกราชการล้าหลัง รวมถึงไร้ปัญหานักการเมืองขัดแย้งกันเองค่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เรียกได้ว่าสื่อจีนเนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการช่วยนำเสนอข้อเท็จจริงทำให้คนในจีนเนี่ยเชื่อมั่นในมาตรการของรัฐค่ะ จะเห็นได้ว่านอกจากจีนจะใช้โมเดลของจีนในการจัดการโควิด 6 ด้าน เพื่อยับยั้งกับเจ้าเชื้อเดลต้านะคะ คนในชาติเนี่ยก็จะต้องมีวินัยร่วมแรงร่วมใจกันด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการล็อกดาวน์เฉพาะจุดอย่างฉับไวก็จะลดลง หรือว่าอาจจะไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างที่จีนคาดหมายไว้ก็ได้ค่ะ